หน้าสอบสวนเราคงจะทำได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นแต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่เราย่อมรู้อยู่ดีว่าหากเกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ยรถมักจะติด
ครับใช่ครับ
พอติดแล้วการเข้าถึงของพนักงานสอบสวนหรือผู้เกี่ยวข้องเนี่ยไปไม่ได้
ยิ่งยากใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไป ตำรวจทางหลวงจะต้องมีเครื่องมือพิเศษเช่นเครื่องบินนะฮะเข้ามาเพื่อที่เข้ามาแก้ไขปัญหาเครื่องบินที่ว่าน่าจะเป็นเครื่องบินตรวจการเครื่องบินฮอที่ยกของหนักได้อันนี้เป็นความฝันของผมผมกำลังจะทำโครงการนี้ต่อไปครับ
ครับ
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 อืมครับ
ครับ นี่แหละครับนโยบายของเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงในการรับมือในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ช่วงหน้านะครับมาติดตามนะครับว่าแอปพลิเคชันของเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงที่ใช้บนโทรศัพท์มือถือเนี่ยครับว่ามีประโยชน์อย่างไรกับสำหรับผู้ที่ขับขี่รถจักรยานรถยนต์แล้วก็บนท้องถนนนะครับ ช่วงนี้ต้องพักสักครู่ก่อนครับ ช่วงหน้ามาติดตามครับ ครับกลับในช่วงของโรงพักระวังภัยครับ ช่วงนี้นะครับทางท่านผู้การทางหลวงจะอธิบายแอปพลิเคชันของตำรวจทางหลวงนะครับ ว่ามีวิธีการใช้ยังไง และก็มีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับ ท่านผู้การครับ
ครับ
ครับก่อนอธิบายนี้ผมจะขออนุญาตพูดถึงแนวนโยบายของท่านผู้บัญชาการ
ครับ
ตำรวจสอบสวนกลางก่อนนะครับท่านมีนโยบายที่จะให้ตำรวจเรากลับหลังหันไปเป็นตำรวจผู้รับใช้ชุมชนนะฮะ
ครับ
รวมทั้ง ในระยะเวลาอันใกล้นี้เราจะเข้าสู่ประชาประชาคมอาเซียนก็คือปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะฮะซึ่ง ประชากร สิบ ประเทศรวมไม่ไม่นับประเทศอื่นๆที่จะหลั่งไหลเข้ามาในประเทศเราและการจราจรก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้
ครับ
ประชาคมอาเซียนสามารถ ดำเนินการเดินทางได้โดยสะดวกและปลอดภัย
ครับ
ตรงนี้ก็เลยถือว่าแอปพลิเคชัน ของเราเนี่ยก็เป็นการ ทำ ซี พี ซี พี คือ Community Policing หรือตำรวจผู้รับใช้ชุมชนเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
ก็วิธี ที่เราคิดมาเนี่ยก็สอดคล้องและก็สามารถใช้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ
ครับ
คนที่ใช้ ระบบ Android หรือ iOS ของ Apple ก็สามารถโหลดมาใช้ได้ใช้ได้ฟรีนะฮะไม่ไม่ไม่เสียเงินนะฮะ
ครับ
โหลดแล้วเนี่ยก็สามารถจะใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การที่จะทราบว่าท่านอยู่ไหนของประเทศไทยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ สามารถจะรู้ด้วยว่าสถานีที่อยู่ใกล้ท่านคือสถานีอะไรเมื่อรู้ว่าสถานีอยู่ใกล้เราอยากขอความช่วยเหลือก็กดปั๊บ เขาตอบโทรศัพท์ได้เลยนะครับอันนี้ก็เรียกว่าการติดต่อโดยใช้คำว่าเนลนั่นเองซึ่งรวดเร็วมากนะครับ
คือนี้กดแล้วจะต่อไปที่สถานีทางทางหลวงเลย
ต่อได้เลยครับต่อได้เลยครับ นะฮะแล้วก็มีทั้ง โรงพยาบาล นะฮะ ออกดีกว่าเดี๋ยวมันเยอะเลอะนะฮะแล้วก็มีปั๊มน้ำมัน เอ็น จี วีแอล
ครับ
พี จี ร้านอาหารโรงแรม สนามกอล์ฟที่สำคัญคือเดี๋ยวต้องปิดหมด มีโค้งอันตรายด้วยนะครับ
ครับ
ถึงจะเปิดหมดจะเริ่มหมดต้องค่อยๆปลดทีละหมวดออกไปนะฮะโค้งอันตรายทั้งหมดเก้าสิบกว่าโค้งก็จะอยู่ในนี้
ครับ
และท่านสามารถเดินทางได้โดยปลอดภัยรวมทั้งอำนวยความสะดวกได้ด้วย
รู้เลยว่าจุดไหนของประเทศไทยที่มีโค้งอันตราย
ใช่ครับ
ตัวแอปตัวนี้มีการตั้งมา นานหรือยังครับเริ่มมาตั้งแต่
เออเราเริ่มต้นตั้งแต่ ปีที่แล้วแต่กว่าจะพัฒนามาถึงวันนี้ได้ใช้เวลานานเพราะว่าต้องใช้การค้นคว้าสอบถามความต้องการของประชาชนก่อนว่า
ครับ
ครับ
ระหว่างเดินทางท่านต้องการอะไรบ้างเพราะว่าเราจะเอาทั้งหมดมารวมกันไม่ได้มันจะเลอะไปหมดนะตรงนี้ก็เลยเป็นที่มาของการกลั่นกรองขั้นสุดท้ายจนกระทั่งทราบความต้องการของประชาชนแล้วจึงมาทำนะฮะ
ครับ ครับ
ครับ
ถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนอยากจะต้องการใช้แอปพลิเคชันของตำรวจทางหลวงวิธีการที่จะเข้าไปแล้วก็เข้าไปโหลดเข้าไปศึกษาเข้าไปดูเส้นทางอันตรายในช่วงเทศกาลสงกรานต์มีวิธีการทำยังไง
มีสองระดับแล้วกันฮะระดับที่ใช้ชำนาญแล้วเนี่ยนะฮะก็
ครับ
search แค่ Highway Police Thailand
ครับ
ในแอปพลิเคชัน ในในที่จะโหลดนะผ่าน iTunes นะฮะหรือ
ครับ
Android ตามแต่กรณีแต่ถ้าท่านที่ไม่ทราบเลยก็สามารถใช้ Search Engine ไปที่เว็บของตำรวจทางหลวง
ครับ
ในเว็บตำรวจทางหลวงก็จะมีบอกว่าวิธีการโหลดแอปพลิเคชันก็จะอธิบายตั้งแต่กอไข่ถึงฮอนฮูกเลยนะฮะตรงนั้นก็สำหรับผู้ที่รู้น้อยกว่าก็ไปวิธีนี้นะฮะครับ
ครับ ครับ
ก็สามารถโหลดเข้ามือถือของท่านได้เลย
มือของท่านเองนะของตัวใครจะมาได้เลยใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม ของของผู้ที่ใช้เอง
ใช่ครับใช่ครับ
ไปห้าสิบห้าสิบสองโค้งอันตรายในนี้มีบอกหมดเลยห้าสิบเจ็ดโค้งใช่ไหมฮะ
เก้าสิบเจ็ดโค้ง ครับครับ
สามารถศึกษาได้เลยสมมติว่าท่านเดินทางไปภาคอีสาน เปิดเข้าไปในแอปรู้เลยว่าตรงนี้โค้งอันตรายขับรถระมัดระวังนะ
นะเรายืดขยายได้ถ้าเกิดรู้ภาพรวมเราก็หดลงมาก็จะเห็นจำนวนโค้งทั้งหมดแต่ต้องการรู้แค่โค้งต่อโค้งก็ยืดไปแล้วก็จะรู้เหมือนกัน
ครับ ครับ
ครับ
แล้วในส่วนของที่ท่านผู้การบอกว่า พอเข้าไปในแอปมันจะมีสถานีตำรวจทางหลวงแต่ละจุดแต่ละจุดกดปุ๊บโทรได้เลย
โทรได้เลยครับไม่ไม่เฉพาะสถานีตำรวจทางหลวงนะฮะ โรงพยาบาลประกันภัยอู่ซ่อมรถรถยก
อืม
หลายๆอย่างทีเดียวฮะมีอยู่ในนั้นแต่ยกเว้นร้านอาหารสนามกอล์ฟนี้เราไม่มีให้แต่เราแนะนำว่าจะนี้ไปที่ตั้งนะฮะนั่นเอง
ครับ ครับ มีการเข้าไปหมายถึงว่าหลังจากที่มีเกิดเปิดมาหนึ่งปีกว่าๆความนิยมของประชาชนที่นำแอปตรงนี้ไปใช้
พูดแล้วเหมือนคุยขออนุญาตคุยหน่อยขออนุญาตคุยหน่อยแล้วกันนะฮะแอป
ตอนนี้มีการตอบรับเยอะไหมฮะ
ครับ
ของ Highway Police เนี่ยเป็นอันดับสองในประเทศในโลกใบนี้นะฮะ
ครับ
ครับ
อันดับแรกคือซานฟรานซิสโก
ครับ
ครับ
อันดับสองคือไทยแลนด์
อืม
แล้วถ้าท่านเล่นไปแล้วก็จะเห็นว่า category ของ traveling ก็คือหมวดการเดินทางเนี่ยเวลานี้
ครับ
Highway Police แซงการบินไทยแอร์เอเชียให้อยู่อันดับหนึ่งอยู่อันดับหนึ่งนะฮะตอนนี้ครับ
ครับ
ครับสามารถบอกเส้นทางได้ด้วยใช่ไหมท่านผู้การว่าเส้นทางหลวงหมายเลขเท่านี้ไปทางเส้นนี้เส้นนี้ยังไง
ครับ ใช่ครับ
บอกได้หมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับสงสัยก็กดนิ้วปั๊บตำรวจทางหลวงก็จะรับสายทันทีหนึ่งหนึ่งเก้าสามบางทีก็อาจจะได้รับความนิยมน้อยลงเพราะว่าตรงนี้มันถึงผู้ผู้ปฏิบัติพื้นที่สมมติท่านอยู่สิงห์บุรีนะต้องการจะไปตากฟ้า
ครับ
ครับ
ตำรวจสิงห์บุรีรู้ว่าไปตากฟ้าไม่ได้หรอกคอสะพานซ่อมอยู่แต่โทรมาหนึ่งหนึ่งเก้าสามเราเอาจ้างเอาซอสมารับโทรศัพท์
ครับ ครับ
ก็เดี๋ยวเราเดี๋ยวนะคะต้องไปถาม
ครับ
ทำพื้นที่ครับ
พื้นที่อีกว่าจะรู้เรื่องไม่ทันถามพื้นที่โดยตรงเลยครับตรงนี้ครับ
ครับ ครับอืม
ครับ
แล้วเบอร์นี่เบอร์กดปุ๊บตัวโชว์ไปเข้าในพื้นที่เลย
ไปติดที่ติดทั้งเอ่อคือสถานีตำรวจเราจะมีโทรศัพท์เรียกติดอะไรตั้งโต๊ะนะฮะที่บ้านนะนะครับจะรับแต่ถ้าเกิดไม่ว่างเพราะคนเดินทางเยอะท่านก็โทรหาสารวัตรพื้นที่ได้เช่นเดียวกัน
พื้นที่เลย ครับครับ ครับครับ อ๋อ
เป็นมือถือละตอนนี้เป็นมือถือ
เป็นครับ
จะมีระบบมือถือของสารพื้นที่ของสถานีประจำบอกด้วยนะ
ถูกต้อง ถูกต้องครับ ถูกต้องครับแล้วแต่จะเลือกใช้วิธีไหนหนึ่งหนึ่งเก้าสามเองใช้ได้ด้วย
ครับ
ครับ
ดังนั้นเท่ากับว่า การติดต่อสื่อสารกับตำรวจทางหลวงเรามีหลายทางเหลือเกินหนึ่งหนึ่งเก้าสามเดิมก็ยังใช้อยู่นะฮะโทรศัพท์ติดตั้งที่ในแอปก็ใช้อยู่โทรศัพท์หาสารวัตรในแอปก็ยังใช้อยู่
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ทีนี้มาถึงกำลัง
อ๋อมีอันนึงมีอันนึงฮะ
ครับอะไรครับ
ข้อมูลคนรู้ฮะอันนี้อันนี้ดีมากบางทีท่านไม่จำเป็นต้องรับโทรศัพท์กันเลยก็ได้นะครับเพราะว่าในแอปของเราเนี่ยเอ่อมีหมวดข้อมูลคนรู้ด้วยนะครับ เนี่ยช่องช่องสีขาวๆตรงนี้นะครับ
ครับ
ครับ
เมื่อเข้าเทศกาลแล้วเราจะมีตัวพิมพ์ขึ้นมาว่าเส้นทางไหนรถติดเส้นทางไหนเกิดอุบัติเหตุควรเลี่ยงจะดูสามารถดูได้ในนี้นะฮะครับ
ครับ
ก็คือจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงพิมพ์เข้าไปเลยพิมพ์พิมพ์ว่าตรงนี้รถติด
ถูกต้องฮะถูกต้อง เหมือนบรรณาธิการบรรณาธิการข้อมูลก่อนแล้วค่อยมาจัดเรียงอันไหนสำคัญหนึ่งสองสามสี่ค่อยจัดใส่ใส่เสร็จปั๊บเห็นว่าเลยเวลาปั๊บก็เลื่อนออกเลื่อนออกไปเรื่อยๆ
ครับ เหมือนท่านผู้การกำลังจะบอกว่าตอนนี้ตำรวจทางหลวงเองก็จะพยายามพัฒนาตัวเองให้เข้าสู่ประชาคมอาเซียน
ครับ อืม
ครับใช่ครับ
มีการพัฒนายังไงในอนาคตอะครับ
เอ่อก็นอกจากตำรวจทางหลวงจะบังคับใช้กฎหมายกับคนไทยแล้วเนี่ยต่อไปอาจจะต้องไปเจอคนจีนหรือคนต่างชาติที่อยู่ในประชาคมเพราะฉะนั้นการสื่อสารกันเนี่ยคงต้องใช้ภาษาหลักภาษาอังกฤษนะฮะ
ครับ
แล้วเอ่อผมก็มามองเห็นว่าจากประสบการณ์เนี่ยคนที่จะพูดภาษาอังกฤษไม่จำเป็นต้องไปเรียนเป็นปี
ครับ
หลายๆปีฮะอย่างสมมติผมเรียนเตรียมทหารเนี่ยจะมีอาจารย์แหม่มมาสอน dialogue
ครับ
dialogue ก็จะสอนว่าทหารจะพูดกับทหารยังไงตำรวจจะพูดกับประชาชนยังไงสั้นๆเองมันมีแค่ไม่กี่หน้าเองเพราะฉะนั้นผมเห็นว่าอันเนี้ยผมจะเอามาใช้
ครับ อ๋อ
ว่าตำรวจทางหลวงเนี่ยทั้งนายตำรวจและและท่านท่านประทวนเนี่ยก็ควรจะเรียนรู้ภาษาอังกฤษ
ครับ
คนเอเชียพูดอังกฤษนี่ฟังง่ายอยู่แล้วแต่
ครับ
ครับ
เราเนี่ยต้องฟังให้รู้เรื่องแล้วเราก็ต้องพูดให้รู้เรื่องเช่นเดียวกันและ
ครับ
ถ้อยคำหรือเนื้อหาที่จะรู้ก็ไม่ยากหรอกครับเช่น อาจจะขอดูใบอนุญาตขับขี่ International Driver License เอ่อ Driver License License Driver อ่าหรือว่า Passport
ครับ
ครับ
แต่วีซ่าอาจจะไม่ต้องมีอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
รวมทั้งบอกทาง รวมทั้งอาจจะเชิญไปยังที่ที่หนึ่งไปที่หนึ่งด้วยเหตุผลว่าท่านอาจจะเป็นต้องผู้ต้องสงสัยอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
รวมทั้งสามารถจะอธิบายใช้แอปพลิเคชันตัวนี้ด้วยเพราะว่า มันเป็นคำตอบที่โยนได้เลยคือโยนได้แล้วเข้าไปทำต่อไม่ไม่โยนเผือกร้อนนะเป็นการหาทางออกอีกทางให้เขานะครับครับ
ครับ ครับครับแล้วครับ
ใน ครับในแอปพลิเคชันเมื่อตอนนี้คือเป็นภาษาไทยจะพัฒนาภาษาอังกฤษควบคู่
อยู่แล้วครับมีทั้งไทยและอังกฤษให้เลือกเลยฮะเราเตรียมพร้อมไว้แล้วครับตรงนี้
อังกฤษแล้วใช่ไหม ครับ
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 ในการ นำกำลังพลไปฝึกอย่างที่ท่านผู้การว่าไว้เรื่องภาษาเนี่ยเราโครงการนี้จะอีกนานไหมครับกว่ากว่าจะเริ่ม
เออตอนนี้นะฮะตอนนี้เรามีสมุดพกที่ให้ตำรวจทางหลวงทุกคนมีอยู่ในในเสื้อรวมกับปากกาเราจะตรวจกันตลอดว่า
ครับ ครับ
คุณทำงานวันๆมีอะไรบ้างมีผลงานอะไรบ้างอันนี้คือกระเป๋าซ้าย
ครับ ครับ
เดี๋ยวกระเป๋าขวาเนี่ยไดล็อกอยู่กระเป๋าขวาซึ่งเรากำลังจะคิดทำมาอยู่นะฮะ
ครับ ครับ
ทำมาอยู่ก็คิดว่าสร้างตั้งคณะทำงานแล้วฮะคงไม่ช้าเพราะเนื่องจากว่า เอ่อ การพูดจาระหว่างตำรวจกับผู้ใช้ถนนน่ะมันมีไม่กี่ประโยคนะฮะเราเราคิดได้เลยนะนั่งทำบนโต๊ะทำงานนี้ภายในสองวันก็เสร็จแล้วครับ
ครับ ครับ
แล้วการพิมพ์สำคัญกว่า
ครับ
ครับ
มันจะบอกว่าตำรวจทางหลวงเองจะพัฒนาเข้าสู่ประชาคมอาเซียนตามตามประเทศเพื่อนบ้านตามตามเศรษฐกิจที่จะพัฒนาใน
ตอนนี้ ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อนาคต
ครับ
ครับ
แล้วก็กำลังพลในส่วนของเทศกาลสงกรานต์เห็นว่าที่ผ่านมาตำรวจมักจะ ผู้บังคับบัญชามักจะสั่งไว้ว่าห้ามหยุดห้ามขาดห้ามลาบางครั้งห้ามตายด้วย <laughs> ยังไงครับ
เราไม่ให้ลาอยู่แล้วครับผมก็ไม่ได้ลาไปไหนก็ต้องงดหมดนะฮะ
เพราะ เพราะว่าต้องปฏิบัติภารกิจเพื่อรับใช้ประชาชน
ใช่ ครับ
อย่างนั้นนะครับ
ครับ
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 ก็หลังจากที่ประชาชนไปสังสรรค์ดื่มกินหรือว่าเที่ยวพักผ่อนตามบ้านต่างจังหวัดแล้วนี้ท่านผู้การครับในขณะที่ประชาชนก็ต้องการเดินทางกลับกรุงเทพมหานครกลับมาทำงานต่อ
ครับ
เป็นห่วงท่านผู้การก็เป็นห่วงในเรื่องของการขับรถอยู่แล้วใช่ไหมฮะจะแนะนำพี่น้องประชาชนยังไงครับว่า
ครับ
ควรจะพัก